สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับโน้ตนะคะ ที่ปรึกษาการขายนิสสัน Ch.Erawan นะคะสำหรับวันนี้นะคะโน้ตจะมาแนะนำโปรโมชั่นนะคะสำหรับคันนี้เป็นรุ่นแคปนะคะ เป็นรุ่น Black Edition นะคะเกียร์ออโต้นะคะ ราคาอยู่ที่ 849,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้นะคะโน้ตมีโปรดาวน์นะคะ 25%นะคะ ดอกเบี้ย 0%ถึง 72 งวดนะคะ หรือเลือกดาวน์ต่ำนะคะอยู่ที่ 19,999 บาทนะคะ ของแถมครบทุกรายการนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อโน้ตมาได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวโน้ตพาไปชมภายในตัวรถกันนะคะ